สวัสดีครับเซนเซแป๊ะวิทูลสุขกิจบูล Channel สรุปให้นะครับ วันนี้ก็มาต่อยอดจาก อี พี ก่อนๆนะที่ผมทำเอาไว้ก็คือ สี่ สัญญาณบ่งชี้ว่าคุณพร้อมที่จะออกจากงานประจำแล้วนะครับ ใน อี พี นั้นถ้าใครยังไม่ได้ดูแนะนำว่าให้กลับไปดูก่อนนะครับ ผมพูดถึงเรื่องของ สี่ ถึงเงินถึงนะครับใจถึงทำถึงแล้วก็ con ถึง con ในที่นี้ก็คือ connection ถึงเนาะทีนี้ก็มีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะครับบอกว่าดูแล้วชอบมากแต่ก็นึกไม่ออกว่าไอ้ทำถึงหรือว่าทักษะที่พูดถึงว่าเออเนี่ยคือสัญญาณบ่งชี้ว่าคุณทำถึงแล้วคุณมีทักษะมากพอที่คุณจะเอาทักษะนี้ออกไปให้บริการหรือว่าเอาไปแก้ปัญหาให้คนอื่นแล้วก็มีรายได้โดยตรงโดยที่ไม่ใช่เงินเดือนนะครับก็เลยมาขยายความหน่อยว่าเดี๋ยวเราจะแปลงไอ้ทักษะที่เราทำงานอยู่ในงานประจำนะฮะให้มันกลายเป็นรายได้ได้ยังไงแล้วเรามีวิธีเช็คได้ยังไงว่าสิบแต้มเต็มของเรานะที่เราพูดกันไว้ใน episode ที่แล้วครับมันจะวัดยังไงนะวันนี้ก็เอาสี่ทำมาให้ดูอีกทีหนึ่งก็เดี๋ยวลองประเมินตัวเองไปด้วยกันนะครับว่า ในแต่ละทำเราทำได้คะแนนเท่าไหร่นะฮะอ่ะเริ่มจากอันที่หนึ่งก่อนนะครับทำที่หนึ่งคืออะไรก็คือเคยทำครับจริงๆต้องบอกว่าเวลาที่เราทำงานไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยจริงๆเราจะมีเรื่องที่เราเคยทำเยอะมากครับ เพียงแค่ว่าเราอาจจะไม่เคยมีโอกาสมาเขียน list ออกมาว่าเราเคยทำอะไรไปบ้างนะครับในรายละเอียดอะเราอาจจะเขียนเป็นโปรเจกต์ก่อนก็ได้ครับว่าเออเอ้ยเราเคยทำโปรเจกต์อะไรมาบ้างแล้วในโปรเจกต์นั้นน่ะเรามีทักษะอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่นผมเคยทำงานวิจัยและพัฒนารถยนต์มาก่อนอย่างนี้ถูกต้องไหมครับผมก็อาจจะนึกถึงว่าเออผมเคยทำ project management นะในในโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งเนี่ยนะครับ project develop รถ A ผมทำเป็น project manager ดังนั้นผมก็จะมีงานเรื่องของการวางแผนการแก้ปัญหา การเจรจาการใช้คอมพิวเตอร์สำหรับการวิเคราะห์โปรแกรม Excel อย่างนี้เป็นต้นหรือการใช้ PowerPoint นึกออกไหมครับคือมันจะมีสิ่งที่เราเคยทำมาเยอะมากๆผมว่าการบ้านแรกของคนที่อยากจะประสบความสำเร็จในการทำงานที่ไม่ใช่อาชีพงานประจำนะก็คือว่าเราอาจจะต้อง list ก่อนครับว่าเราเคยทำอะไรมาบ้างนะตรงนี้แหละครับจะเป็นตัวเริ่มต้นคือคนที่ทำได้มากกว่าหรือว่าคนที่เคยทำเยอะกว่าคุณก็จะมีโอกาสมากกว่านึกออกไหมย้อนกลับไป episode ก่อนๆนะผมก็จะบอกว่าเฮ้ยอย่าไปมองแต่เรื่องเงินอย่างเดียวถ้ายังจำได้เนาะมองด้วยว่าเรามีโอกาสได้เรียนรู้ทักษะอะไรบ้างเนี่ยแหละครับคือเคยทำนะคือถ้ามีเยอะมันก็จะมีหนึ่งในนั้นแหละสมมุติถ้าคุณมีสิบมันอาจจะยังไม่เจออะไรเลยที่คุณไปทำเงินต่อได้ในฐานะที่เป็นอาชีพอิสระใช่ไหมแต่ถ้าคุณทำสักร้อยอย่างคุณเคยทำสักร้อยอย่างมันอาจจะมีหนึ่งในนั้นนะครับ ที่อาจจะทำเงินให้คุณก็ได้พอเห็นภาพไหมอ่ะงั้นลองไปประเมินตัวเองเนาะทีนี้สมมุติว่าถ้าเป็นผมครับไอ้เคยทำเนี่ยผมคิดว่าผมให้คะแนนตัวเองค่อนข้างเยอะเพราะว่าผมเป็นคนที่ว่าตอนทำงานประจำถ้าพอมีเวลาเหลือผมจะลองดูว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างในบริษัทที่ผมจะเรียนรู้ได้แล้วผมก็จะไปลองเลยโดยที่ผมไม่ได้สนใจเรื่องเงินนะผมสนใจแค่ว่าจะได้ทักษะเพิ่มไหมได้ connection เพิ่มหรือเปล่านะครับนี่คือเคยทำทำที่หนึ่งนะครับ อันที่สองแล้วครับสำคัญลงมาอีกนิดนึงก็คือว่าเราคงไม่ได้เก่งทุกเรื่องที่เราเคยทำถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะต้องลองมาดูว่าเราทำได้หรือเปล่าอ่าอย่างยกตัวอย่างเช่นผมเนี่ยเคยทำงานบางงานแต่ว่าผมก็ทำมันไม่ได้พอนึกภาพออกไหมครับ <laughs> เออหรือทำได้ไม่ดีอะไรประมาณนี้เนาะเอ่ออธิบายยังไงดีนะอย่างเช่นเขาให้เราไปแสดงอย่างนี้เป็นต้นเนาะเขาให้เราไปผมเคยไปแสดงบนเวทีหรือผมเคยไปใส่ชุดคอสตูมแล้วไปเต้นอ่ะผมเคยทำถามว่าผมเคยทำไหมเออเคยทำแต่ทำได้ดีไหมก็อาจจะไม่ได้ดีนึกออกไหมครับมันมีวิธีประเมินแหละหลายๆแบบนะครับซึ่งไอ้คำว่าทำได้เนี่ยแต่ละนิยามของแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันอะไรก็ตามที่มันค่อนข้างชี้วัดได้คือหมายถึงว่าถ้าเราทำงานได้หัวหน้ายอมรับกับประสิทธิภาพนั้นเราอาจจะติ๊กถูกก็ได้นะครับว่าเอออันนี้เราทำได้ ยกตัวอย่างเรื่องของภาษาอย่างนี้ก็ได้ครับสมมุติว่าถ้าผมบอกว่าผมผมเองเนี่ยตอนทำงานผมจะต้องใช้ภาษาญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็ต้องเคยเรียนภาษาญี่ปุ่นอยู่แล้วผมเคยพูดภาษาญี่ปุ่นอยู่แล้วผมจะเช็คยังไงว่าผมทำได้ผมก็เอาคะแนนนะฮะ ค่าเฉลี่ยหรือว่าการสอบผ่านก็ได้ว่าโอเคถ้าเกิดคุณจะ พูดได้อย่างคล่องแคล่วเนี่ยนะในภาษาญี่ปุ่นเขาจะมีการแบ่งทั้งหมดเป็นห้าเลเวลนะครับผมควรจะต้องได้อย่างน้อยเลเวลสามขึ้นไปอย่างเงี้ยถ้าเกิดผมสอบผ่านเลเวลสามในความหมายของภาษาญี่ปุ่นนะผมก็จะถือว่าตัวเองทำได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นเนี่ยในบรรดาที่คุณเคยทำมาทั้งหมดมันจะมีเรื่องที่คุณคิดว่าเอออย่างน้อยคุณทำได้นะครับอันนี้ก็ลองไปเช็คดูว่าเออมันมีอะไรบ้างอย่างผมเองถามว่าทำอะไรเพิ่มได้บ้างอ่ะโอเคอ่ะ PowerPoint ผมว่าเป็นพื้นฐานมากๆเลยใช่ไหมครับในสำหรับคนรุ่นผมนะของเป็นรุ่นน้องใหม่ๆก็เป็น Canva ใช่ไหมครับเอ่อถ้าเป็น Excel อย่างนี้ก็ได้ครับหรือการใช้ เอ ไอ ในยุคสมัยนี้ก็ได้ถามว่าทำได้ไหมทำได้เนาะเพราะว่าเราได้ output เราสามารถจะเอาต่อยอดจากไอ้เนื้องานตรงนั้นเอาไปใช้งานบางอย่างได้อันนี้คือนิยามของคำว่าทำได้ซึ่งสังเกตว่ามันจะลดลงมาเรื่อยๆเนาะจากร้อยหนึ่งอาจจะเหลือสักสิบหรือห้าสิบที่คุณรู้สึกว่าทำได้ อันถัดไปครับ ทำอะไรต่อไปเลเวลที่สามนะทำที่สามทำแล้วมีผลงานอ๋อทำได้ดีกว่าค่าเฉลี่ยก่อนลืมไปครับทำได้ดีกว่าค่าเฉลี่ยคือในความหมายคืออะไรเวลาที่เราจะไปมีรายได้จากลูกค้าโดยตรงนะครับคุณไม่สามารถจะลูกค้าไม่คาดหวังสิ่งที่ทำแล้วได้เท่าค่าเฉลี่ยหรอกเขาต้องการความคุ้มค่านะครับก็คือโอเคถ้างบเท่ากันค่าใช้ค่าตัวเท่ากันเขาต้องการสิ่งที่ดีกว่าเสมอนึกออกใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้อง ทำได้ดีกว่าค่าเฉลี่ยไปเลย นี่คือสิ่งที่แตกต่างนะเวลาเราทำงานประจำนะครับต้องบอกว่าเรามีโอกาสในการพัฒนาทักษะใช่ไหมแต่เวลาเราไปรับงานเขามานะครับลูกค้าไม่ได้ให้โอกาสเราขนาดนั้นนี่ก็คือถ้าเราทำแล้วมันไม่ได้ตาม performance ไม่ได้ตามสิ่งที่ลูกค้าต้องการนะครับเขาก็เปลี่ยนคนทันทีมันไม่เหมือนการทำงานประจำที่คุณยังผิดพลาดหรือคุณยังเรียนรู้ระหว่างคุณทำงานได้ตอนที่คุณเข้ามาอายุงานหนึ่งปีหรือสองปีเขาก็เข้าใจว่าตอนนั้นคือช่วงที่คุณจะต้องเรียนรู้งานนึกออกใช่ไหมครับแต่ถ้าคุณไปรับเงินเข้ามาโดยที่ไม่ได้อยู่ในฐานะพนักงานประจำสิ่งที่เขาวัดมีอย่างเดียวเลยก็คือผลงานครับดังนั้นทำที่สามมันก็เลยทำแล้วจะต้องดีกว่าค่าเฉลี่ยด้วยนะวิธีเช็คว่าดีกว่าค่าเฉลี่ยก็ง่ายๆครับก็ลองดูครับว่าในในบริษัทเราอะเนาะ ถ้าเป็นเรื่องนี้คนมักนึกถึงเราเป็นต้นอืมถ้าเป็นเรื่องนี้คนจะวิ่งมาหาเราเป็นต้นอย่างสมัยตอนผมทำงานประจำก็ยกตัวอย่างนะอย่างเรื่องภาษาอย่างเงี้ยครับผมอาจจะโชคดีว่าผมได้เรียนภาษาค่อนข้างเร็วกว่าคนอื่นๆเขาแล้วก็ เรียนรู้ได้ค่อนข้างไวนะครับก็เลยได้ฝึกภาษาบ่อยๆแล้วก็ได้ได้รับโอกาส present เป็นภาษาญี่ปุ่นค่อนข้างบ่อยก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าเออเวลามีปัญหาอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องของภาษาญี่ปุ่น หัวหน้าก็จะมาหาผมบ้างรุ่นน้องก็รุ่นน้องก็จะมาหาผมบ้างให้ผมช่วยแปลให้ผมช่วยคิดอีเมลให้อย่างเงี้ยก็แสดงว่าเออเรามีสิ่งที่ทำได้ดีกว่าค่าเฉลี่ยไม่แน่ใจตามทันไหมเนาะหรือถ้าเป็นเกณฑ์การสอบการวัดผลนะครับอย่างเมื่อกี้ผมเล่าว่ามันมีห้าเลเวลใช่ไหมครับอ่าทำไมผมถึงรู้สึกว่าเออผมน่าจะทำภาษาญี่ปุ่นได้ดีเพราะว่าผมได้เลเวลสูงสุดเลยก็คือเลเวล เอ็น หนึ่ง อย่างนี้เป็นต้นนะครับเนี่ยก็เป็นวิธีเช็คว่าเออเราดีกว่าค่าเฉลี่ยไหมหรืออีกวิธีหนึ่งก็ได้ครับคุณลองไปดูว่างานประเภทเดียวกันนะอย่างสมมติว่าคุณไปดู presentation ของคนในบริษัทคุณก็ได้ครับเออเรารู้สึกว่าเราทำได้ดีกว่า นี่คือทั่วๆไปคนส่วนใหญ่ได้เท่านี้แต่เรารู้สึกว่าเราอ่ะมีความแตกต่างแล้วเราทำได้โดดเด่นได้รับคำชมอันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เช็คได้เหมือนกันนะครับอืมตัวสุดท้ายครับ อันนี้สำคัญที่สุดเลยเนาะก็คือทำแล้วมีผลงานครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมว่าเป็นสิ่งที่แตกต่างนะเวลาลูกค้ามาใช้บริการผมไม่ว่าจะเป็นในฐานะนักพูดหรือในฐานะผู้บรรยายวิทยากรเนี่ยเขาจะไม่เคยมานั่งดูว่าคุณเรียนจบปริญญาตรีอะไรนึกออกใช่ไหมครับคุณไปเคยทำงานที่ไหนมาก่อนแต่เขาจะถามว่าเราเคยไปสอนที่ไหนมาบ้างถ้าคุณเป็นล่ามคุณเคยเป็นล่ามงานประเภทไหนมาก่อนพูดง่ายๆคือเขาดู พอร์ตโฟลิโอ หรือเขาดูผลงานที่คุณทำได้จริงๆอะครับแล้วบางทีเราจะได้งานจากงานที่เราทำนั่นแหละผมพูดเรื่องนี้ หลายคนที่ตอนนี้กำลังทำงานประจำอยู่คุณอาจจะรู้สึกอึดอัดเอาแล้วฉันจะมีได้ยังไงจริงๆมันคือการทำ พอร์ตโฟลิโอ ให้ตัวเองเขียนว่าตัวเองทำอะไรได้บ้างเก็บเอาไว้นั่นแหละครับเนาะคุณเหมือนสัมภาษณ์งานเลยครับเหมือนว่าเวลาตอนที่เราเรียนมหาลัยอ่ะเราเคยมีกิจกรรมอะไรมาบ้างเราก็จะต้องทำใช่ไหมฮะดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็คล้ายๆกันครับเวลาคุณทำโปรเจกต์อะไรได้สำเร็จให้คุณบันทึกภาพเก็บไว้ให้คุณเอ่อ ให้หัวหน้า recommend หน่อยว่าเออทำงานอะไรได้ดีบ้างให้เขาประเมินหน่อยผมว่าเรื่องพวกนี้ครับมันก็จะเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้คุณมีผลงานเนาะทีนี้โอเคบางคนมีในใจว่าแต่มันคือในบริษัทไงมันไม่ใช่งานข้างนอกใช่ไหมครับเทคนิคที่ผมใช้บ่อยๆนะแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์หรือว่าคนที่เขาทำงานอาชีพอิสระเขาใช้บ่อยๆคือทำให้ฟรีครับ คือเวลาเราต้องการ portfolio ครับแต่ว่าเรายังรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่รู้ว่าคนจะพร้อมจ่ายให้เราหรือเปล่าเนาะเราก็ไปเสนอตัวให้ใครสักคนหนึ่งเลยก็ได้ครับว่าขอทำสิ่งนี้ให้ฟรีหนึ่งคือคุณจะได้ portfolio สองคุณจะได้รู้ว่าเออมันยังขาดหรือมันยังเหลือทักษะของคุณมันยังพอไหมนะครับอ่ะทวนอีกทีนึงเนาะเคยทำเราไป list มาดูนะครับทำได้ก็คือว่าเฮ้ยมันคงไม่ใช่ทุกอันหรอกที่เราเคยทำแล้วเราจะทำได้ดีใช่ไหมอ่ะทำได้แล้วดีกว่าคนอื่นไหมนะครับแล้วเราทำแล้วเรามีผลงานเรามี portfolio เก็บไหมมีอะไรที่ทำให้ลูกค้าจะมั่นใจว่าเราสามารถที่จะไปต่อกับเขาได้หรือไว้วางใจที่เขาจะเอาเงินมาให้เราเพื่อให้เราทำงานให้เขาได้นะครับก็ฝากไว้นะครับถ้าชอบไอเดียประมาณนี้ชอบคลิปประมาณนี้ก็กดไลค์กด subscribe ให้กับช่องสรุปให้หน่อยนะครับไว้เจอกันโอกาสหน้าคลิปถัดไปสวัสดีครับ